สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ สาม กรกฎาคมนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ตลาดสหรัฐปิดทำการนะคะ ตลาดโคเมกปิดทำการ เป็นวันหยุดชดเชย วันชาติสหรัฐนะคะ แล้วก็ประเด็นช่วงนี้ก็คือรอผลการลงประชามติของกรีซ สำหรับราคาในวันนี้ก็เปิดตลาดที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ดอลลาร์ก็ยังค่อนข้างที่จะแข็งค่านะคะ อยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดศูนย์สาม เงินบาทอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด สำหรับผลสำรวจผลสำรวจ ความคิดเห็นนะคะ ผลโพลชาวกรีซโหวต yes หรือว่ารับประชามติรับ ข้อเสนอของกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนโหวต no อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งใกล้เคียงกันมากนะคะ แล้วก็อีก สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ตัดสินใจ แล้วก็โพลระบุว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชาชนกรีซเนี่ยต้องการที่จะให้กรีซอยู่ในยูโรโซนต่อไปนะคะ ส่วนทางด้าน ไอ เอ็ม เอฟ ก็เตือนกรีซว่าหากไม่รับข้อเสนอจากเจ้าหนี้นี่ก็จะเผชิญปัญหาทางการเงินขนาดใหญ่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีตัวเลขประกาศนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของทางด้านสหรัฐ ถ้าเราดูภาพกราฟ day นะคะ เมื่อคืนลงมา low ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ นี่ก็ใกล้ๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็คือลงมาโลของสัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่ง มองว่ามีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ แล้วก็ไปแกว่งตัวในลักษณะไซด์เวย์ต่อ แนวรับก็มีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ